เอาไงเอาไงเฮ้ยเป๊ปซี่ยาวเหรอยาวเหรอ <laughs> มันเป็นบ้านที่มันมีเลื่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกำลังจะกัดไอ้ไก่ด้วย <laughs> เอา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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูจะเอาไงเอาไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ยเอาเอา เฮ้ยน้ำเสียงมันเฮ้ยเสียง <laughs> อะไรเนี่ย มา เอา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  เอาเอาเอา อะไรเนี่ย ใครมันเปิดในเกมป๊อปด้วยเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เอาเอา เอา เอาเอา เอาไงเอาไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดูมันทำ